เกรงใจสามีเขาน้าเน็กขอพูดครั้งสุดท้ายถึงป๊อกปิยธิดา เป็นพิธีกรหนุ่มชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานอย่างน้าเน็กเกตุเสพย์สวัสดิ์ปาลกวงศ์นะ อยุธยา โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายของน้าเน็กอยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียล หลายคนคงอยากรู้เรื่องราวความรักของน้าเน็กที่ไม่เห็นน้าเน็กมีแฟนเลย แต่น้าเน็กก็มีสาวในดวงใจเป็นผู้หญิงคนเดียวในวงการบันเทิงที่เจอแล้วม้วนตัวคือ ป๊อกปิยธิดา วิธีรโรจน์ภรรยาของนักแสดงเจ้าเสน่ห์ ตั๊กณภัสกรมิตรเอม ที่คบหาดูใจกันมากว่า ยี่สิบ ปี ล่าสุดน้าเน็กมาร่วมรายการรถวิวา episode สองตอนน้าเน็กไอดอลคนอกหัก มีบางช่วงบางตอนที่น้าเน็กขอพูดถึงป๊อกครั้งสุดท้ายว่า เล่าที่นี่ที่สุดท้าย เราเป็นทีมงานดูแลรายการแล้วคุณป๊อกปิยธิดามาทำรายการให้แกรมมี่ใหม่ๆเหมือนเป็นพิธีกรดาราหน้าใหม่ เขามีสไตล์พูดเนิบเนิบช้าช้าพูดอะไรก็ดูน่ารักไปหมดดูโอเคไปหมดเราก็แบบชอบคนนี้จังเลยชอบมาตลอด มองเขามาตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่เคยผิดหวังเลยเพราะเขาขายฝีมือจริงๆเราเป็นคนชอบผู้หญิงขายฝีมือดูมาตลอด ยี่สิบ ปีเล่นละครแบบเฉียบขาดชอบแค่นี้เองไม่เคยไปทำอะไรเพื่อใกล้ชิดเขาเลยเพราะเราเป็นแค่ทีมงาน แต่พอโตมาเริ่มมีชื่อเสียงก็ไม่มีไปทำแบบนั้นเลย เราแบบชอบมนุษย์คนนี้จังเลยก็กล้าบอกแม้วันนี้เขาจะมีสามีแล้วเราชอบแบบบริสุทธิ์ใจเติบโตกันแล้ว ก็เลยกล้าพูดคุณปิยธิดาไม่มีอะไรซับซ้อนเลย